แต่งตัวเหมือนไม่หนาวนะคะ แล้วทุกคนก็จะไม่เห็นผมสภาพวันนี้แล้วนะ เพราะว่า จะไปสระแล้ว ทุกคนอะไรเปลี่ยนไป เราเปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะ เพราะว่าคืนนี้เราจะออกไปเดินซีเหมิงติ้ง แล้วก็เรากำลังจะไปสระผมนะคะ เพราะเพื่อนดิฉันต้องเข้าซาลอน
ผมไม่ไหวแล้ว พร้อมแล้วค่ะที่จะซ้อนมอเตอร์ไซค์หนุ่ม biker
หนุ่ม biker ปวดมาจีบ contact นี้ค่ะ อยากจะบอกว่าเสื้อตัวนี้ไปขโมยน้องมานะคะ ก็คือไม่ใช่สมบัติตัวเอง เมื่อกี้เขานวดคอให้ด้วย นี่ อยากจะบอกว่า speak เอ่อ Chinese กับพี่ช่างเขาฉ่ำมากจนเขาบอกว่าเขาจะหนีบผมให้ฟรีนะคะ你也很漂亮啊
还好啦，谢谢啦，谢谢啦。女生要要打扮都是漂亮的啦。
哎呃一共多少钱？
这这四百、四百、八百块，
呃八百块，好啊。
嗯。
เอ่อเจ๊ฟองแปดร้อยคือเป็นคนไม่มีที่หนีบผมเลยนะคะแล้วก็ไม่ใช้ที่หนีบผมเลยคุณป้าเขาหนีบยังไงไม่รู้อะทุกคนมันสวยมากเลยอะคือทำผมเสร็จแล้วคุณพี่ แต่ว่าคุณป้าใช้งานดิฉันฉ่ำมาก
等等，你先放下来。
ขอให้ช่วยทำคอนเทนต์เอ่ยได้ฉ่ำมาก แต่ว่าก็เป็นอะไรที่เรายินยอมเพราะว่าคุณป้าเขาน่ารักนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ซีเหมินติ้งกันนะคะทุกคน เธอทุกคนตลกมาก ไอ้ฟงเรียกผู้ชายเหรอทุกคนไว้เต้ากำลังใจ
เธอทุกคนก็ต้องเป็นเหมือนฉันป้าแบบเจอคนหล่อแล้วแบบมีกำลังใจใช้ชีวิตแต่แกแบบ แค่เห็นมันก็สุขใจอ่ะ
แต่ แต่ตอนแรกห่อเหี่ยวมากเพราะว่ามาแล้วเจอแต่คุณป้าคุณยายคุณตาเมืองจีนใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าเออเป็นแบบ aging society อะไรอย่างนั้น อะไรเกิดอะไรขึ้นนะคะ
มาดึกเกินค่ะไอ้เต้ากลับหมดตลาดแล้วค่ะ
ตลาดวายแล้ว นี่ทุกคนผู้คนกำลังกลับหมดแล้วฉันมาทำอะไรที่นี่แล้วหิวข้าวแค่ไหนคะ
มา
<laughs> ทุกคนมีร้านหนึ่งที่คิวเยอะมากแบบคนต่อคิวปูน
ได้ จนตอนนี้ห้าทุ่มแล้ว
เวลานี้
คนยังต่อคิวอยู่เลย
ใช่ ร้านไหนคิวเยอะแปลว่าอร่อย บอกฉันทีว่าวันนี้ฉันจะนกบะหมี่อาจงอีกแล้ว โอ้โนทุกคนมันปิดแล้ว ทุกคนเห็นไหมมันจะอยู่ตรงนั้นน่ะ เนี่ยมันปิดแล้วทุกคน เรื่องเศร้าสามบรรทัดบะหมี่อาจงฉันปิดไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนดูนะ ตอนนี้กำลังจะใกล้เที่ยงคืนแล้ว แถวเสี่ยวหลงเปายังยาวมากอยู่เลย ต้องกลับมาแถวที่เจ๊บ้งยืนอยู่นะคะ เพราะว่าเขาน่าจะขายสองอย่าง ก็คือเขาบอกว่าต้องออเดอร์ตรงนี้ แถวยาวๆตรงนี้ ชานมร้านนี้ดังมาก น่าจะชื่อว่า ซิงฟูถังนะคะตัง now or upstairs
叫号那个 call number。
อ่า Oh, I just said thank you. We got fifty-one C M C and we cannot read Chinese. fifty-one fifty-one fifty โอ้นี่ fifty-one อยู่นี่นะคะทุกคน เขาบอกว่า if you leave me, please don't comfort me because each sewing has to me stinging pain. Yeah, agree. If you want to leave, just leave. ได้มาแล้ว คือนมจืด แต่ว่าไข่มุกหวานมาก ก็เลยกินด้วยกันแล้วพอดีนะคะ เป็นอย่างไร ดีไหม ร้อนนะคะ พูดไม่ได้
ดี แต่ร้านเมื่อเช้าดีกว่า ในราคาที่ถูกกว่า
เฮ้ยอันนี้เท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบ
เมื่อเช้าเท่าไหร่แปด
ร้านเมื่อเช้าร้อยเดียว
แต่ร้านเมื่อเช้าคือรสชาติตาตรึงมาก เอ้า
ไปนู่นแล้ว
อุ้ยนี่ไง เดี๋ยวได้กินละ เดี๋ยวไปตามไปกินนะ อุ้ยมีลูกค้าติดไปด้วยแน่เลย อุ้ยนี่
อ๋อตำรวจมาจับไอ้เต้าไอ้เต้า
เอ้า เอาเมื่อวานเราอุตส่าห์ชอบเธอตั้งนานทำไมเธอทำแบบนี้ <laughs> จบละอดกินแล้วนะ
很冷呢，你穿这样不会冷？
เพราะ
今天穿这样不会冷啊？
<laughs> What does that mean?
呃呃，
哦，好，我不太冷啊，
真的
不太好，好，我喜欢，
厉害厉害厉害！
喜欢你。
<laughs> 下一次包起来。
<laughs> มุกตีกูก็ได้เนาะ
O OK，
Yeah, open open 对对对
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 对对对，谢谢你，
谢谢，很好。
很好，你也很好。 <laughs>
โอ้โห谢谢。แล้วสุดหล่อบอกว่ากู很好อ่ะเจอกันใหม่ เขาจำเราได้เว้ยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเมื่อวานใส่เสื้อปิด แต่ว่าวันนี้ใส่เสื้อเปิดไม่หนาวหรอ ก็เลยอยากกินเต้าหู้แล้วค่ะ
เอาไปแปดสิบเอาไป
แม่สมทบ
แม่พร้อมค่ะไป
แม่สมทบทุนให้ไปขอผู้ชาย Hi hi one more please
嗯
one more one
，OK，
好
吃得完吗？
呃，这个是我的朋友
你的 朋友。
That that's one yeah 好
จะมาจีบเต้า
<laughs> จะมาจีบผู้ชาย
เต้าบอกตัวจริง
Morning day three นะคะทุกคนเช้านี้ก็ตื่นมาประชุม ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นเวลาแปดโมงครึ่งของที่ไทยนะคะ แต่เมื่อคืนเราออกไปข้างนอกดึก ก็เลยเพิ่งตื่นดีตั้งใจจะ plan มาตื่นถ่ายงานก่อน แต่ว่าไม่ตื่นนะคะ ก็เดี๋ยวประชุมเสร็จแผนวันนี้ของเราคือจะออกไปนอกเมืองมาดูกันว่า วันนี้เราจะไปไหนบ้าง ทุกคนเดี๋ยวจะบอกว่าเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย เห็นไหม เล็บหลุดทุกคน โอ้ my god คือทุกคนซึ่งที่เล็บหลุดจริงๆก็เข้าใจได้เพราะเราอะใช้แบบสมบุกสมบันมาก เราเป็นคนที่ไม่ได้แคร์ขนาดนั้นเหมือนคนอื่นเขาก็จะแบบใช้ตรงมือจับของนู่นนั่น เราก็ใช้เล็บเหมือนปกติแล้วก็แบบกดนู่นนั่นจับนู่นนั่นอะทุกคนรู้ปะ ว่านี่คือครั้งที่ สี่ที่มันหักแล้วก่อนมาเพิ่งไปทำมานะคะ ก่อนบินเลย ไปทำมาสองเล็บ แล้วก็หลังออกจากร้านอะไปทำมาเล็บหนึ่ง แล้วก็นี่ครั้งที่สี่ทุกคน
เราก็กำลังจะไปกินบะหมี่อาจงที่เราอยากจะกินมากเมื่อวานแล้วเราก็ไม่ได้กินนะคะ ส่วนนี้คือออฟฟิศของวันนี้ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะทุกคน นี่ตรงนี้เขาก็จะเป็น operation ตักแล้วก็ใส่ถ้วยอันนี้นะคะ ไซส์ใหญ่แปดสิบบาท ไซส์เล็กหกสิบห้าบาทนะคะ อันนี้ที่อีสั่งมาเป็นไซส์เล็กนะคะทุกคน อันนี้เป็นเส้นแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
หมึก
อ๋อ เค็มแปลว่าอร่อยค่ะ ก็ก็เค็มๆนัวๆนะคะทุกคน โอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกันร้านเต้าหู้ค่ะทุกคน
几乎没睡啊，
นี่
我几乎没睡，听得懂吗？
听听懂
听不懂。
听不太懂。
听不太懂。你们昨天去哪里啊？
你你叫，
啊？
呃，你叫什么？
我说我昨天昨天晚上差不多四五点，四五点多，然后现在跑跑出来，
โอเคยาว
都没事，你
ใช่
感谢趁热吃，拜拜。
บ๊ายบาย ฉันรักเขาฉันจะเปย์เขาฉันจะไปกินเต้าหู้อีกทุกวัน เขาบอกว่าเขาตั้งใจให้ผักเยอะเลย แล้วเมื่อวานอ่ะเขาเหนื่อยมากอะไรเออใด เดี๋ยวเราไปหมู่บ้านแมวกันค่ะ คนเซเว่นที่นี่เลิศอีกแล้ว นี่มีโอเด้งด้วย อันนี้เป็นไข่ต้มชานะคะ สมัยก่อนทุกคนเคยมีใครชอบอะไรที่มันแบบเป็นเครื่องปิ้งๆปะที่มันอยู่ในเซเว่นที่มันจะหมุนๆแบบเนี้ย แล้วมันใส่ผักใส่อะไรอย่างงี้ได้ ชอบกินมากนะคะทุกคน
ตอนนี้นั่งรถมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน แล้วเราก็กำลังจะถึงสถานีที่เราจะไปกันแล้ว ชื่อว่า รุ่ยฟางนะคะทุกคน ถึงหมู่บ้านแมวแล้วนะคะทุกคนนี่ นี่นาราของเรา
แล้วมันจะเต็มตัวยังไงอ่ะ
อุ้ยแมวเยอะมากทุกคนตรงนั้น พวกแบบขนมของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะทำเป็นรูปแมวหมดเลย รูปอุ้งเท้าแมว รูปแบบหน้าแมวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ ไม่ได้แบบเช็คสภาพอากาศมานะคะ ตอนนี้ประมาณ สิบแปด องศาแล้วมันหนาวมากทุกคนอุ้ยเดี๋ยวพาทุกคนไปดูเซเลบแบบใกล้ๆ เซเลบแห่งเมืองนี้เรานั่งรถมาชั่วโมงกว่าเพื่อมาหาเซเลบนะคะ ให้เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันแล้วก็เจอกันที่กิหลงเย่ ทุกคนมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับบัตรใบนี้ด้วย คืออยากไม่ชอบแกะซีวันเนี่ย คืออยากให้เก็บมันไว้แบบนี้ตลอด เพราะเราแบบเฮ้ยมันน่ารักอะทุกคนไม่อยากแกะไม่อยากให้มันเป็นรอย แล้วก็เลยเก็บไว้นะ ก็เลยไปเซเว่นค่ะ ซึ่งบัตรเนี้ยเราสามารถใช้จ่ายเงินที่เซเว่นได้เลย แล้วพนักงานอ่ะเขาก็ถามว่า อ๋อ อันเนี้ย you ซื้อใช่ไหมเพราะบัตรนี้ก็ซื้อที่เซเว่นได้ด้วยเหมือนกันพี่บอกไม่ใช่เลยซื้อมาจากอีกที่นึง เรากำลังจะไป กินบุฟเฟ่ต์เพราะว่าตอนมาจากสนามบินนะทุกคน เราเป็นสาวผู้โชคดีได้ voucher ห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งต้องใช้ที่โรงแรมเท่านั้นพี่ก็เลยจะไปทานอาหารที่โรงแรมกันค่ะ เพราะเราหิวมาก ทุกคนข้างโรงแรมมีร้านหนึ่งนะคะ ก็เลยแวะมากินก่อน ว้าว เกี๊ยวน่ากินมาก เมื่อวานเดินออกมาแล้วเห็นเขาทอดเกี๊ยวเลยแบบ โอ้ my god ต้องได้กินเกี๊ยวร้านนี้ ซึ่งทุกคนรู้ป้าตอนแรกก็คือลังเลว่าจะเข้ามาดีไหม แล้วก็มีคุณลุงคนหนึ่งใช่ไหมคะเขาเดินมาบอกว่า 好吃 good good อะไรอย่างเงี้ยว่าร้านเนี้ยดี แล้วก็เลยเข้ามานะคะ เหมือนคุณลุงเขาเป็นลูกค้าแล้วเขายืนจ่ายเงินอยู่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะรสชาติเหมือนกินกุ้ยช่ายทุกคนคือไส้เขาแน่นนะคะ แล้วไส้เขาด้านในอะมันจุยซี่มากทุกคน แล้วเกี๊ยวเขาอะค่ะ ค่อนข้างจะกรอบ แล้วมันก็หอมมากทุกคน มันแบบ กินด้วยกันคำเดียวแล้วมันพอดีมาก ไม่เคยกินเกี๊ยวอันไหนที่แบบอร่อยขนาดนี้มาก่อนชอบมากอะค่ะทุกคนเมื่อกี้ตลกมากคือเดินผ่านแบบแก๊งเด็กนักศึกษาใช่ป่ะแล้วคราวเนี้ยคือเหมือนแบบเราอะเดินไปอีกฝั่งนึงแล้วเราก็เดินมา corner อะไรเงี้ยแล้วน้องผู้ชายเขาก็ขยับตัวเดินตามเราเรื่อยๆเว้ยแล้วเขาก็ยกมือเขาก็บอกแบบเนี้ยแล้วเขาก็ทำแบบเนี้ยเนี่ยสเต็กหนุ่มไต้หวัน <laughs> เขาไม่เคยเห็นคนแปลกขนาดนี้หรือเปล่าทุกคนจะบอกว่าที่เนี่ยคนแบบไร้บ้านเยอะมากๆนะคะ homeless เยอะมากๆแล้วเขาก็จะเป็น homeless ที่ตะโกนโวยวายหรือแบบทำตัวเสียงดังหรือเดินมาขอเงินหรือวอลแวร์นิดนึงอะทุกคนไม่ใช่ homeless ที่แบบอยู่นิ่งๆตัวใครตัวมันขนาดนั้น แล้วคนดูน่าจะงงทำไมมาซีเหมือนติ้งกันทุกวัน เพราะว่าที่พักโรงแรมอยู่ตรงนี้นะคะ เราถึงโรงแรมที่จะมาทานข้าวกันแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ
你会讲中文？
呃，一点点。
啊
I want this one sharing menu for two, please. 你很可爱啊。
，Thank
你很 beautiful。
哦，谢谢你。
你们是哪里的？
呃，我是呃我是泰国人。
我很喜欢泰国人。
哦，谢谢。
泰国女生都很漂亮。
谢谢谢谢。
Thank you。
อันนี้เป็นไก่กับ watermelon อยู่นี่กินสลัด อยู่นี่กินกับสโคนนะคะ
อยู่ไทยจบข้าวเหนียวค่ะ
Main dish มาแล้วนะคะทุกคน Oh my god เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันต่อ คือจะบอกว่าเป็นแบรนด์รองเท้าที่คนป้ายยาเยอะมากๆ ว่าเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วสูงแต่ไม่เจ็บเท้าทุกคน ก็เลยไปลองมาเมื่อกี้นะคะทุกคน แล้วมันแบบใส่สบายมาก แล้วมันก็สูงมากอ่ะ นี่มันชานมจริงปะเนี่ย
ไม่หอมชาเลย ทุกคนดูนะคะ ดูนะคะมอมแมมอะค่ะมอมแมม
เฮ้ยหัวใจหาย
เต้าอยู่แยกนู้นเต้าอยู่แยกนู้นเต้าอยู่แยก
ไปหาเต้ากำลังใจกันดีกว่า
กินเต้าหู้เดทรีค่ะ เอ๊ะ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 แล้วมันก็ ก็ทำกัน
นี่หล่อมากเหรอยากเกินทุกคน我要呃
全部八个八个八的有中，
一一个
一个八，
呀好，
好，谢谢你，自己挑，自己挑，
谢谢。好啊。
自己挑看哪一个。
อืมดูก่อนน้อยมาก มันต้องขูดขูดนะคะว่าจะได้
嗯，刮刮刮刮的八八有八的有
อืม 有没有อ่ะ
要有八要有八。
หลอกหนูปะเนี่ยคุณหมายถึงใบเนี้ยมันหลอกหนูปะเนี่ย
一个八的可，
ไออีกปะ
对你这样一个八的可以一百块，这一百块赚一百块。
哦，给我一百块，对吗？
对对对对对对对。
好好，谢谢。啊，ได้ร้อยหนึ่งทุกคนเขามีได้เลขแบบ
有八要有刮的八八的八，过来个八的有。
โอ้ โอ้ my god เป็นเศรษฐีไม่ต้องจ่ายทุกคน อันนี้ของเจ๊โป้งไม่มีเลขแปดตัวเดียวอดนะคะ ส่วนดิฉันได้มาหนึ่งร้อยนะคะฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อกี้เจอคุณลุงเดินมาทักนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเออ you สวยมาก you เซ็กซี่มาก ก็คือเขาก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะ แต่เขาก็แก่กว่าพวกเราอยู่ แล้วเขาก็เลยชวนไปปาร์ตี้ สาวไทยฮอตเกิน
เขาบอกว่า Thai girl so sexy อ่ะ
ก็ recap วันนี้นะคะทุกคน พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วเราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ โดยรวมชอบอากาศของที่นี่มากๆนะคะ ทุกคน ทุกประเทศที่ไปมารู้สึกว่าไต้หวันเป็นประเทศที่ชอบอากาศมากที่สุด คือกิ๊กไปสิงคโปร์บ่อยมากทุกคน เพราะว่าชอบบ้านเมืองเขารู้สึกว่ามันปลอดภัยดี มันสะดวก คือเราไปเองได้เลย เราไปคนเดียวได้เลยแบบชิลๆ เหมือนแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาที่นี่อ่ะทุกคน มันยังมีความ traditional หนึ่งความเก่าแก่ความแบบโบราณในหลาย ๆ อย่าง ที่สำคัญคืออากาศ joy มากทุกคนที่ชอบอากาศที่แบบ เราก็รู้สึกว่าผู้คนที่นี่ friendly ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าเขาจะพูดอังกฤษไม่ได้ก็คือต้องได้จีนควรจะได้จีนนะทุกคนไม่งั้นคือลำบากมาก ๆ พวกค่าเงินต่าง ๆ รู้สึกว่าเออ มันก็พอๆกับที่ไทยเลยนะคะ อาหารเอยใดอะไรเงี้ยก็เหมือนเที่ยวที่ไทย บางอย่างก็ถูกกว่า บางอย่างก็แพงกว่าเจก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เหมาะกับการจะมาหลายวันเพราะรู้สึกว่าที่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ส่วนตัวรู้สึกว่า transport ที่นี่ถูกมากๆ ทั้งค่าแท็กซี่เอยใดก็คือนั่งจากสนามบินมาที่พักซึ่งมันก็ไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นมันก็ค่อนข้างจะไกลอยู่แค่ร้อยหนึ่งเองทุกคน ก็recap ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะ บ๊ายบาย Good morning ทุกคน เรากำลังจะไปเก็บกระเป๋าที่ล็อกเกอร์นะคะ เจาะซุปก่อนนะ เดี๋ยวลวกปาก แปลว่า
ผมและ
<laughs> ทุกคนเต้าความรักเรายังไม่มาเลย แล้วเรากำลังจะกลับแล้ว ทุกคนไปช้อปปิ้งมาอยากจะบอกว่ามันหนักมาก เยอะมากนะคะ หนักแบบเนี่ยคือมันเป็นขน fur ๆนะคะ มันก็เลยแบบ หนักมาก เยอะมากนะคะ นี่ออฟฟิศวันนี้ลุกสนามบิน แต่จะบอกว่าถูกมากๆทุกคนเสื้อผ้าหนาๆที่นี่ถูกแบบถูกสุดๆทุกคน ตอนนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้านะคะ แต่งแหละไปแค่แก้มอะ <laughs> เรียกว่าแต่งไหมโอเคทุกคน vlog แรกของเราคือ vlog ไต้หวันนะคะ ก็จบแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ ถ้าอยากให้ทำ vlog อะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้แค่ทำเล่นๆ ไม่รู้ว่าจะมีคนดูไหมนะคะ บ๊ายบาย